นี่เป็นสวนส้มโอของลุงพรนะครับ ชื่อสวนลุงพร อยู่จังหวัดนครนายกนะครับ เป็นจุดที่บริการให้คนมากางเต็นท์นอนได้ด้วย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวกัน วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ คนก็จะเยอะหน่อย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่คือจุดชมวิวของสวนนะครับ เป็นสวนส้มโอ เห็นไหมครับ คนมาพักผ่อนเยอะมากๆ วันหยุด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่เป็นภูเขา เดี๋ยวไปขึ้นชั้นบนสุดครับ จึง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  อ่า ถึงแล้วครับ โอ้ มีบริการให้กางเต็นท์ นอนที่นี่ด้วยนะครับ นอนค้างนอนพักได้ ปึ๊บปึ๊บ จุดชมวิว อันนี้คนเยอะมากๆนะครับ โอเค ครับ โอเค สู้ๆนะครับ เที่ยวหลังโควิด